สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูในคลิปนี้ผมนะครับมาชิบะสุดเกรียนหน้า Roblox สุดโหดนะครับ จะทำคลิปสั้นๆเกี่ยวกับน้องซิกเซอร์ที่มาจากอัปเดตล่าสุดของ Forsaken ในพรุ่งนี้ แล้วก็โชคดีกับ Tomorrow Update นะครับ ซิกเซอร์ ตัวละครใหม่ของ Forsaken ที่อัปเดตเข้ามาในวันที่ เท่าไหร่วะ ยี่สิบเอ็ดมั้ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเลย จำไม่ได้หรอก ซิกเซอร์เป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งอีกตัวหนึ่งของ Forsaken ที่เข้ามาใหม่ จริงหรือเปล่า เรายังไม่ทราบ น้องมีหลากหลาย variant และสามารถกระโดดได้ เป็นตัวแรกที่สามารถกระโดดได้ในเกม มีความแปลกใหม่ในการเล่น หรือเปล่า มั้งนะ แน่นอนตัวน้องค่อนข้างจะเล่นยาก แต่ก็เล่นมันในเวลาเดียวกัน ซิกเซอร์หรือเกตหกหกหก ในช่วงเวลาณเวลานี้กำลังมีปัญหาของการโดน loop เป็นอย่างหนัก loop คืออะไร ยกตัวอย่าง มีหินก้อนใหญ่ๆ ก้อนหนึ่งอยู่กลางแบบ มี noob อยู่ตรงนั้น แล้วคุณเล่นเป็นกีด คุณจะวิ่ง คุณวิ่งไปตามเขา แล้วเขาก็วิ่งวนอยู่ตรงหิน คุณก็วิ่งตามเขา แล้วคุณก็วิ่งไม่ทัน เพราะคุณต้องมาติดอยู่ไอ้ตรงวงกลมหินหินอะหินธรรมดาน่ะ หินอะแบบหิน คือคุณติดอยู่ตรงนั้นเว้ย สิ่งนี้เรียกสิ่งนั้นอะเขาเรียกว่า loop แน่นอนว่าผมอาจอาจผมอาจอาจจะอธิบายไม่เข้าใจนะครับ ช่างมันเถอะ ซิกเซอร์เป็นหนึ่งในตัวที่ตัวค่อนข้างจะบวม hitbox ก็ใหญ่ทำให้เดินติดง่าย และ ด้วยความตัวใหญ่เลยโดน loop ง่ายมากๆ วิธีแก้ก็มีหลายวิธี ทั้งกระโดดไปหา ทั้งเร่งเอา speed และอื่นๆ skill หากินของน้องคือ Rage Mode หรือ skill หมาแดงคลั่งนั่นแหละ ไอ้ skill นี้ก็เป็น skill อีกหนึ่ง skill หมายถึง skill ที่หากิน แต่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  ถ้า skill หมดนะครับ คุณยังจะโดนดูเหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วต่อให้คุณอยู่ใน Rage Mode ถ้าคุณไม่มี speed พอ คุณยังจะโดน loop อีกอยู่หรือเปล่า นั่นคือคำถามของเราวันนี้ เริ่มจากอย่างแรก Manic Fixation Passive ของน้อง Sixer มีหลักการทำงานได้สองแบบ แบบที่เราไล่ กับแบบที่เราไม่ได้เจาะจง คืออะไรที่ผมอธิบายก็คือ Manic Fixation เป็น Passive ของการทำงานของไฮไลท์ที่เราได้เจาะจงหรือได้มอบให้กับเซอร์คนคนนั้น เช่น คุณจำ skill Bloodhound ได้ไหมครับ ไอ้ skill ดมกลิ่นนั่นแหละ skill ดมกลิ่นคือการไฮไลท์คนทั่ว map ไฮไลท์คืออะไร คือเรืองแสงอะที่มันทำให้คนเราเราเห็นร่างแบบร่างเรืองแสงของคุณเนี่ย อันนั้นเขาเรียกว่า ไฮไลท์ ซึ่งตรงตรงซึ่งตรงจุดนั้นแหละ ที่เป็นการหลักการทำงานของ Manic Fixation Manic Fixation นั้นทำงานจากจากคนที่เราไล่อยู่ ที่เขาต้องติดไฮไลท์นะ สมมติว่าคนที่เราไล่อยู่เขาติดไฮไลท์เราจะได้ speed สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเรายิงไฮไลท์ใส่คนอื่น แล้วเราไม่ได้เจาะจงคนนั้น เราจะได้ยี่สิบเราได้ speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แทน อ่า คุณคิดอะไรออกบ้างไหมนั่นหมายความว่าถ้าคุณไล่แล้วแล้วคุณโดน loop อยู่ แล้วคุณเห็นว่ามันมีคนอื่นอยู่ในระยะ คุณลองปล่อย skill Infernal Cry หรือ skill หมายถึง skill นะ skill Infernal Cry ที่ปล่อยคลื่นเสียงข้างหน้า ลองไปปล่อยใส่คนรอบตัวดู แล้วก็หวังว่าไอคนนั้นน่ะจะไม่ได้วิ่งเข้ามาในระยะมากพอเว้ย แล้วคุณก็จะได้ speed ยี่สิบนั่นแหละ คุณก็เลยต้องเอา speed ยี่สิบตรงนั้นอ่ะไปไล่คนที่แม่งจะ loop คุณอยู่อย่างเดียวนั่นแหละ สอง skill กระโดด skill กระโดดเป็นอีก skill หนึ่งที่แก้ loop ได้ดีมาก แต่ต้องใช้ให้ถูก ถูกมุมด้วยนะ ถูกด่านด้วย เหมือนตอนนี้ที่คุณเห็นอยู่ด่านนี้มันจะมีจุดตายสองจุด ที่ผมจะค่อยอธิบายภายหลังแล้วกันว่าจุดตายสองจุดนั่นคือจุดไหน แต่ถ้าคุณเจอด่านนี้คุณก็ภาวนาไว้เลยว่าคุณทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะด่านนี้มันมีอยู่สองจุดที่ผมพูดไปเมื่อกี้ที่มันแก้ไม่ได้อะ เดี๋ยวอีกไม่นานนี่แหละผมจะแบบเหมือนทำเกี่ยวกับคลิปรีเมคไอคลิปนี้เนี่ยคลิปนี้มันกระจอกเกินไป แต่ว่าจะเป็นคลิป short สั้นๆนะ เพราะว่าจะให้ดูว่าตรงจุดไหนที่แบบมันสามารถกระโดดหลบหนี loop ได้ ที่ผมจะสื่อก็คือ มันเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยผมจะลงคลิปสั้นๆเว้ยแล้วมันเกี่ยวกับ จุดที่แบบว่าแบบจุดไหนที่คุณน่าจะโดน loop มากที่สุด แล้วจุดนั้นอ่ะ เราแก้ยังไง นั่นแหละเดี๋ยวผมจะหาวิธีแก้อย่างนั้นแหละ หลังจากนั้นคุณดู gameplay นี้เถอะ ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมผมทำคลิปครั้งแรกอะไม่ต้องหวังอะไรมากหรอก